ครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์นะครับ ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้กับช่องผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลของเรานะครับ ก็พาทุกๆ ท่านนะครับผม มาชมการเลี้ยงแพะนะครับ ยามบ่ายๆ นะครับ เลี้ยงแพะพันธุ์ลูกผสมของเรานะครับ ครับ ปกติก็จะปล่อยบ่าย 4 โมงเย็นนะครับ แต่พอดีช่วงสักบ่าย 2 นะครับ บ่าย 2 เห็นฟ้าครึ้มๆ เมฆดำๆ นะครับ มาทางทิศตะวันตก กลัวฝนจะตก ก็เลยปล่อยออกมาก่อนบ่าย 4 โมงนะครับ วันนี้ก็ปล่อยประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับ นะครับ วันนี้ช่วงบ่ายแดดไม่มีเลยครับ แดดไม่มีเลยนะครับ ก็ปล่อยแพะออกมาเลี้ยงแบบสบายๆ นะครับ นะครับ หญ้าก็พอมีให้แทะให้เล็มนะครับ ช่วงนี้บางภาคนะครับ บางจังหวัดนะครับ ที่ท่านอยู่ก็อาจจะฝนจะตกเยอะนะครับ บางภาคก็อาจจะตกมั่งไม่ตกมั่งนะครับ ส่วนทางนี้ก็ที่นี่ก็ตกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตกติดต่อกันหลายวันเหมือนกัน แต่ก็มาหยุดนะครับ มาขาดช่วงเกือบ 20 วันนะครับ ที่ไม่ตกนะครับ ก็เพิ่งจะมาตกเมื่อสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับ นะครับ ก็ช่วงที่ฝนขาดช่วงไปก็หญ้าฝั่งนู้นก็รู้สึกว่าจะเตียนๆ ไปนะครับ ปกติจะขึ้นดีนะครับ จะเขียวนะครับ ช่วงฝนค่ะ ฝนทิ้งช่วงไปก็นะครับ ไม่มีน้ำ หญ้าก็จะเตียนๆ ไปนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเลี้ยงวัวนะครับ เพื่อนๆ ที่เลี้ยงวัวก็เอาวัวมาปล่อยเลี้ยงแถวๆ นี้นะครับ ก็เลยแพะเรากินด้วยอะไรด้วย ก็เลยเตียนๆ ไปนะครับ ก็จะมีอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็พอมีหญ้าเขียวๆ ให้แทะให้เล็มอยู่นะ ข้างๆ ป่าอ้อยนะครับ ครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนเต็มตัวก็ยังเตือนกันไว้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะ เพื่อนๆ ที่เลี้ยงแพะก็ยังเตือนเรื่องโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ โรคปากเท้าเปื่อยกับพยาธินะครับ ถ้าเพื่อนๆ เป็นสายไล่ทุ่งเต็มตัวนะครับ เต็มร้อยก็นะครับ ก็แนะนำกันเหมือนเดิมนะครับ ว่าปีหนึ่งฉีดสักครั้งหนึ่งก็ยังดีนะครับ วัคซีนป้องกันโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ไปขอที่กรมปศุสัตว์ได้นะครับ ขอฟรีนะครับ ที่กรมปศุสัตว์นะครับผม ปศุสัตว์อำเภอนะครับผม เมื่อวานก็ไปขอยาฆ่าเชื้อมาเมื่อวานนะครับ ทางกรมปศุสัตว์เขาก็จะให้นะครับ ให้ยาบำรุงมาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เขาก็จะมียาบำรุงให้มาด้วยนะครับบำรุงแพะนะครับบำรุงสัตว์ของเราทุกอย่างนะครับ ก็ยาบำรุงก็จะมีทั้ง อย่างน้ำนะครับ เป็นขวดเล็กๆนะครับหยดใส่น้ำให้แพะกินนะครับ 2-3 หยดนะครับ ต่อ1ถังนะครับ ถังจะเป็นถังสีหรือถัง อะไรก็ได้นะครับ หยดสัก 2-3 หยด เพราะว่าชนิดน้ำก็จะมีกลิ่นฉุนอยู่นะครับ ส่วนเป็นแบบซองก็1ซองก็ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับสำหรับยาบำรุงนะครับผม ครับ อากาศดีครับวันนี้แดดไม่มีนะครับ ฝนก็ยังไม่ตกก็เหมาะเลยครับกับการเลี้ยงสัตว์ไล่แพะเลี้ยงนะครับ ก็กินกันเพลินๆนะครับ ก็กินกันแบบสบายๆไม่เครียดนะครับไม่ร้อนแพะของเรา นะครับผม ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็จะไล่กลับคอกแล้วนะครับผม ชั่วโมงกว่าๆนี่คือรู้สึกว่าเขา แพะของเรา จะอิ่มนะครับ เราไม่ได้เลี้ยงนานนะครับพอเช้าตอนเช้าเราก็ให้นะครับ ให้อาหารรอบหนึ่งพอตอนเที่ยงก็ให้อาหารรอบหนึ่ง บ่ายเราถึงจะปล่อยเลี้ยงนะครับ ที่ฟาร์มของเรานะครับ ที่คอกของเรา นะครับ เขาก็ จะไม่ได้หิวอะไรมากมายนะครับ ออกมากินพักเดียวอิ่มนะครับกลับคอกนอนเลย นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ประจำนะครับ ทุกวันถ้า คนเลี้ยงไม่ได้ไป ติดงานติดการทำงานที่ไหนนะครับ ก็ จะให้เช้ากลางวันนะครับ ถ้าฝนตก เย็นก็จะให้ที่คอกเลยนะครับ จะไม่ได้เลี้ยงนะครับผม เพราะว่าการโดนฝนหรือการโดน น้ำนะครับ โดนฝนเยอะๆ ก็จะทำให้แพะเราป่วยได้นะครับ เป็นพวกปอดบวมพวก สารพัดแล้วครับ แพะไม่ค่อยถูกกับฝนครับผม บางท่านที่ไล่เลี้ยงจนชินนะครับ อาจจะ แพะก็อาจจะมีภูมิต้านทานนะครับ ถ้าเคยไล่ตากฝน ได้ตากฝนกินนะครับ แต่ที่ฟาร์มของเราที่คอกของเรานี่ไม่เคยครับ โดนบ้างเป็นครั้งเป็นคราว แต่ก็ไล่กลับคอกทันนะครับ เพราะเลี้ยงไม่ไกล ที่คอกเท่าไหร่นะครับ พอเห็นฝนลงเม็ดนี่จะวิ่งกลับคอกทันทีนะครับ กลุ่มนี้นะครับ เป็นโรคกลัวน้ำครับผม เนี่ยครับ หากินกันไปครับ ตามอัธยาศัยนะครับหญ้าก็พอมีให้เล็มอยู่ ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ มารับชมการเลี้ยงแพะของเรานะครับ อีกวันหนึ่ง เดี๋ยววันหน้าพบกันใหม่กับผู้เฒ่ามักม่วนชาแนลครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ